สื่อออสเตรเลียมีการตีข่าว กระบะปลายโมเดลอย่าง Toyota HILUX กลับมียอดขายสูงสุดในตลาดอีกครั้ง โดยในกลุ่มปิกอัพหนึ่งตัน แม้ Ford Ranger จะมียอดรวมมากกว่าในปีนี้ แต่เดือนล่าสุดแพ้ให้กับปิกอัพ Toyota สำหรับยอดขายรถยนต์ทุกกลุ่มของออสเตรเลีย ในเดือนเมษายนอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบหก คัน เทียบจากปีก่อนลดลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยแบรนด์ที่มียอดขายสูงสุดได้แก่ Toyota หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ คัน แม้จะลดลง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว แต่ยอดนำห่างอันดับสองพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งจะเป็น Ford เจ็ดจุดสาม พันคัน ลดลง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับสาม Mazda หกจุดห้า พันคัน โดยแบรนด์จีนที่มีการขายสูงสุดคือ Great Wall Motor อันดับเจ็ด และอันดับสิบกับ บี วาย ดี ทั้งคู่มีการขายเติบโตมากขึ้นจากปีก่อนนะครับ สำหรับการขายในกลุ่มปิกอัพหนึ่งตัน พบว่าในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า จะเป็นทางด้าน Toyota HILUX แซงขึ้นอันดับหนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ลดลงจากปีก่อน สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่ง Ford Ranger ตกลงอันดับสอง สี่พันสามสิบเอ็ด คัน ลดลงมากถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามหลัง Toyota เก้าสิบ คันนะครับ ส่วนอันดับสามกลับมาเป็น Isuzu D-Max สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด คัน หลังจากเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า เจอน้องใหม่อย่าง บี วาย ดี Shark ซิก ส่งมอบรถจนก้าวขึ้นที่สามแทน Isuzu เดือนดังกล่าว Isuzu ทวงอันดับคืนได้สำเร็จนะครับ ส่วนปิกอัพ บี วาย ดี ทำได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม คัน ลดลงจากเดือนมีนาคมที่ทำได้มากถึง สองพันแปดร้อยสิบ คัน จากรายงานดังกล่าวพบว่าปิกอัพ Toyota HILUX ยังคงมีทีเด็ดที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ แม้ว่าตัวรถจะมีอายุ สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่บริษัทมีการพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลา อย่างช่วงที่ผ่านมาเพิ่มเวอร์ชัน Mild Hybrid V-Active และมีรุ่นย่อยที่หลากหลายตอบโจทย์การใช้งาน หากแบ่งการขับเคลื่อนในตัวขับสอง พบว่า Toyota HILUX นำมาเป็นอันดับหนึ่ง หกร้อยสิบสอง คัน ตามมาด้วย Isuzu D-Max สี่ร้อยห้าสิบห้า คัน และอันดับสาม Ford Ranger สองร้อยห้าสิบห้า คัน ส่วนตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ Ford Ranger ได้รับความนิยมสูงสุด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คัน อันดับสอง Toyota HILUX สามพันห้าร้อยเก้า คัน และอันดับสาม Isuzu D-Max หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง คัน นอกจาก Toyota HILUX จะเป็นปิกอัพที่มีการขายสูงที่สุดในกลุ่มแล้ว เดือนดังกล่าวยังเป็นโมเดลที่มีการขายมากที่สุดในออสเตรเลียอีกด้วย Ford Ranger อันดับสอง Toyota ราฟ โฟร์ อันดับสาม อันดับสี่จะเป็น Ford Everest นะครับ อันดับห้า Toyota Prado อันดับหก Isuzu D-Max อันดับเจ็ด Kia Sportage อันดับแปด Toyota Corolla อันดับเก้า Nissan X-Trail และอันดับสิบ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นั่นเอง ทุกคนสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ